กราบสวัสดีพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะ คลิปนี้บ่าวอั๋น สิมาเอาฟืนลงเตา พี่น้อง FC หลายคนขอมาเนาะ ว่า เพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นขอมา บ่าวอั๋นบ่ผิด ตรวจขออภัยเนาะพี่น้อง เพิ่นว่า เพิ่นถามว่าการเลี้ยงฟืนเผาถ่าน แบบ แบบนอนฟืนแบบนอนกับแบบตั้ง อันใดมันได้ฟืนหลายได้ถ่านหลายกว่ากัน เดี๋ยวบ่าวอั๋น คลิปนี้บ่าวอั๋นสิมาตั้ง ตั้งฟืนนะพี่น้อง ตั้งเลี้ยงฟืนเขาตั้งนะ แบบ คลิปก่อนๆบ่าวอั๋นก็นอน เวลาฟืนของเตาบ่าวอั๋นสินอนเนาะนอนอัดเต็มแล้วก็ดังไฟใส่จุดไฟหน้าเตา เพิ่นจะถามมาว่าบ่าวอั๋นลองตั้งฟืนแล้วก็เผาถ่านให้เบิ่งแหน่ว่าว่า มันถ่านมันสิเป็นจั่งใดว่าซั่นว่าถ้ามันสิไหม้ดีบ่มันสิเป็นถ่านบ่ถ่านสิได้น้อยได้หลายปานใด เดี๋ยวคลิปนี้บ่าวอั๋นให้ได้เบิ่งครับ ก็ตอนบ่าวอั๋น เอาฟืนลงนอนเนาะ ตอนเตาที่ผ่านๆมาเนาะ ก็บ่าวอั๋นก็ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเอาล่ะ ก็ได้ ถ่านสมควรอยู่ ก็เจ็ดแปดเข่งครับ ต่อต่อเตาต่อรอบ แต่คลิปนี้บ่าวอั๋นสิตั้ง บ่าวอั๋นก็เคยตั้ง ตั้งฟืนกันครับเวลาเผาก็ตั้งฟืนนี่แหละครับตั้งตั้งฟืนก็เคยเห็นมาแล้วล่ะ แต่บ่ได้เฮ็ดแบบตั้งให้พี่น้องเบิ่งจักเที่ยเนาะ แต่คลิปนี้สิตั้งฟืนครับ ไปเลยบ่าวอั๋นก็ตัดฟืนเนี่ยขนมาไว้กองไว้หลายเติบพี่น้อง ครับ ฟืนไม้บักขามเนาะพี่น้องเนาะแห้งแล้วล่ะ ได้ครับ นี่ครับ กับวิธีการเดี๋ยวบ่าวอั๋นพาเฮ็ดครับ เดี๋ยวติดตามครับพี่น้อง ไปเลยครับ นับแรกก็ ให้พี่น้อง หาฟืนโดน หน่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ว่างก่อนสันแรกเนาะพี่น้อง เห็นบ่ ว่างจนว่าหอดชุดเด้อพี่น้องเด้อ ว่า เอาฟืนโดนหน่อยมาเห็ดหมอนมันนะพี่น้องนี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง วันนี้เขาสิเอาฟืน ซุ่มโดนใหญ่ๆซุ่มโดนเขาสิเผา นะครับมาตั้งมันนี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง เรียงมันได้ประมาณนี้ครับ นี่ครับ วันนี้เขาก็ เอาฟืนโดนใหญ่ มาตั้ง ตั้งตั้งขึ้นตั้งขึ้นเลยพี่น้องมันนี่ ถ้าปลายมันโผล่เขาก็เอาเลื่อย เลื่อยตัดออก ครับ นี่ครับตอนก็เตรียม เลื่อยเคียงมาแล้วครับ เตรียมแล้วเนาะ เตรียมไว้แล้วครับ แต่วิธีการนี่มันสิเฮ็ดมันสิเฮ็ด เสียเวลาหน่อยพี่น้องใช้เวลาเนาะบ่คือเฮาว่าง ถ้าเฮาว่างนี่มันสิโยนลงโยนลงแล้วก็ หม้องใดมัน มัน บ่เจ็บเฮาก็ต้องไปเอาเลื่อยตัดตัดแล้วก็ยัดลงเนาะแต่ วิธีการนี้มันอาจสิใช้เวลาจักหน่อยเนี่ย ครับพี่น้อง เนี่ยครับ เลี้ยงมาเรื่อยเรื่อยๆพี่น้องเลี้ยงจนว่าเต็มนี่แหละครับ ปลายตรงนี้มันโผล่เนาะ ปลายมันโผล่ก็ใส่เลื่อยตัดออก เพราะว่าจะได้เอาแผ่นเหล็กนี่ปก ไปเลยครับ พี่น้อง มองในที่มันโผล่เลย ตัดออกเลยครับเดี๋ยวมันปกปกแผ่นเหล็กไปเลยเนาะ ครับ มองในมองในที่มันโผล่ครับ ใส่เลื่อยเคียงตัดออกเลยครับตัดมัน ประหยัดลงลงปองที่มัน ที่มันเป็นทรงว่างเนาะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยแล้วครับ เอาฟืนลงเตรียมเตาเนาะที่ประมาณนี้เนาะพี่น้อง นี่ครับ นี่หมูนี้ครับบอลที่เอา ไม้ ตัดไม้มาใส่อีกยัดใส่ครับ นี่นะครับ เตานี่ตั้ง ตั้งฟืนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบอลนี้ เอาแผ่นเหล็กปลูกแล้วก็ดังไฟ ติดไฟหน้าเตาเลยครับพี่น้อง ขี้เลื่อย ขี้เลื่อยก็ไว้เนี่ยครับว่าเป็นยังครับ นี่ครับ อยากสั่นในเนาะกล่องอยากสั่นหน่อยนึง เอาแผ่นเหล็กปลูกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ครับ พอเราก็เอาขี้ดินกบเนาะแต่ว่าก็จง จงมอง แผ่นเหล็กมอง หน้าเตาเนาะพี่น้องกับมองสุดเนาะจงไว้ก่อน เดี๋ยวดังไฟใส่ก่อนเนาะตัวนี้บ่าวอันกำลัง เริ่มดังไฟครับ นี่ครับ ดังไฟใส่เตาเนาะพี่น้อง นี่ครับ ฟืนกระไรพี่น้องคนนะ บ่าวอันสิเลงเผา มันแล้ว ก่อนหน้าฝนเนาะถ้าฝนเลงแล้วมันเผายากครับเตากับเบียก เมื่อเดียวครับ กวนกลุ่มเลยครับ ฟืนเริ่มติดไฟเนาะ ตอนนี้ บ่อันสิบ่ทันได้ปิด ปิดขอบเหล็กเบิดได้พี่น้องมันบ่ทันได้ดูดออก หูแปลวได้พี่น้องเดี๋ยวปล่อยมันติดไฟ ดีๆซะก่อน เริ่มควนหลายแล้วครับ ฟืนพี่น้อง คนมาไว้ ตั้งแต่ ตัดต้นมะขามหมดแล้วครับ ฟืนหลายครับพี่น้อง เมื่อวานนาทีเลงเผา ก่อนหนาฝนเนาะถ้าฝนเลงๆแล้วมันนี่เผายากเตาก็จีเปียก ครับ นี่ครับ ตัดออกแล้วก็จี ไถมันนี่ก็จี ปลูกมันครับปลูกมันสำปะหลัง ประมาณไร่กว่าๆสองไร่เนี่ยครับ นี่แหละครับ คนหักขนาดพี่น้องเลย ติดไฟง่ายครับฟืนกับแหงน้ำแน่ถึง ถ้ามันเฮาเจาะ แปวเจาะหยังตั้งไฟ เห็ดถือพิธีกะ ติดไฟง่ายครับ เดี๋ยวบอล พาไปมอมอเนาะ ไปไก่ ครับ ขอบมองนี้มันบอลมันปิดได้ไหมน้องเนาะ มองหน้าเตาของมันปิด ถ้าปิดปั๊บไฟมันติดดีๆเรียบร้อยมันจะดูดออกหูแปลวเลย นะครับ ฟืนก็ยังหลายอยู่ เอาไปใส่พี่น้องเดี๋ยวใส่ก็ไปขายครับ เศรษฐกิจพอเพียงเนาะ สำหรับคลิปนี้ ฟืนที่บ่าวอั๋นเผาอยู่ในเดี๋ยวนี้เนาะ ตั้งครับ มันไม่นอน เพราะถูกถูกเตาบ่าวอั๋นที่ นอนฟืนเนาะ คลิปนี้บ่าวอั๋นตั้ง โอ้คนหลายครับ เดี๋ยวย้ายมองก่อน คนขนาดพี่น้องเลย คนเตา ครับ เริ่มติดแล้วครับ เริ่มติด แต่ว่า บุถึงสามสิบนาทีครับ ฟืน ติดไฟเนาะ แล้ว ผลที่เป็นไหนกับที่ตามคลิปหน้าครับตอนเปิดเตาเนาะ ก็ไทยพี่น้องเบิ่งตั้งแต่ตอนเอาฟืนลงเอา ติดไฟ แต่ว่า ผลลัพธ์มัน ว่าฟืนตั้งเลยเนาะที่ FC ว่าทำ คอมเมนต์มาว่า ลองตั้ง ตั้งใหม่เนี่ยพี่น้องบ่าวอั๋นตั้งฟืนเนี่ย ท่านเป็นไง ครับ ผลลัพธ์มันเดี๋ยวคลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้สนิทก่อน ติดตามคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ บ่าวอั๋นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง